สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Gojipongsorrus กันอีกแล้วนะครับผมว้าวเย่
อยู่
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่กับใครเอ่ย
ไป
ใครเนี่ย เราอยู่กับใครเอ่ยเนาะ
อืม
น้องบางปอนนะครับผมโอเค
ไปดีกว่า
กลับมาก่อนภารกิจของเราคือ แข่งกันลง Endless ว่าใครลง Endless ไปได้ไกลกว่ากัน
ขอจัดตัวก่อน
รางวัลคือ Speaker Repair
ตั้ง
แต่ถ้าน้องผมแพ้ สมมุติถ้าน้องผมแพ้ ผมจะแจกโต้คนดูหนึ่งตัว
เมื่อ
ไม่ใช่ Speaker Repair หรอก
ยี่สิบ
คือผมจะแจก Shadow ที วี Man
ผมมีแล้ว ตัว
คลิปหน้าถ้า ท่านของชนะผมจะแจก Shadow ที วี แล้วถ้าผม มีคนติดตามครบห้าร้อยคน ผมจะแจก เอ่อ Last Clockman
เอาแบบนี้ดีกว่า
ครบหนึ่งพันคน เอาไปเลย
เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าน้องแพ้เราจะให้ไฮเปอร์เอาไปแจกคุณดู
ไม่เอาเนาะ
เอาดีเอาดี
ถ้า
เอาตัวอะไรเนี่ย
ถ้าครบ
ไป
ถ้าผู้ติดตามครบห้าร้อยผมจะแจกโจกาเดียน เจ็ดร้อยก็จะฟิวเจอร์
เดี๋ยวนะ
เอ้ย ไททันดิวแมนดีกว่า เอ้ย ฟิวเจอร์ดีกว่า สรุปคือจะแจกฟิวเจอร์ครับ
เอาไงกันแน่ เอาตัวไงก่อนดีนะ
แล้วรางวัลใหญ่ที่สุด หนึ่งพัน subscribe
ไปเลย
Last Clockman
ทำไมเรามีแต่ตัวแพงๆไปกัน
เริ่มแจก เริ่มกันได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้แจกจัด
อ้าว เหนื่อยใจ
ขอดูตัวนะครับ ซานต้า Shotgun Knight Hyper แล้วก็ เออ Spider Clock
โอ้
อืม
คือปิด
เอาเป็น
ไม่ได้
Cupid Guardian Hyper ซานต้า
โย โย
เลเปคอนคอนหรือ Speaker Repair ดี Speaker Repair แล้วกัน
โย โยโยไอโยไปกัน
ถ้าเปลี่ยนเป็นห้ามใช้ hyper
ไฟ แตกแน่นอนหางน้อง
แบบ แบบทั้งสองคนห้ามใช้ hyper
ใช้ตัวอื่นก็ได้ โอ้ย
เอา Shadow ที วี แล้วกัน จะได้เอาไปรีวิวด้วย
เขตอะไรกันนักหนาเนี่ย
ก็ปิดเทสสิครับ เดี๋ยวช่วย
ไม่ไม่เปิดเอาไว้ซื้อ เราเปิดเอาไว้ทำไม
ไม่รู้โอเคนะ
ฮะ นอนฟอนดีเจดีกว่า
What's ดี เจ ไป ลุยกันเลย
สาม สอง หนึ่ง
เอาใส่เข้าไม่ได้เป็นหนึ่ง
โดดโดดโดด
ไปเลย โอเคเราก็จะตัดไปตอนที่ ตัดไปเลยนะครับ
เลยอ่ะ
โอเคตอนนี้นะครับ เราอยู่กันตอนนี้ผมขายตอนแรกผม
เกมผมเว็บเก้าเลยอ่ะ
เริ่มด้วยการใช้ เริ่มด้วยการใช้คิวปิดต้นเกมแล้วก็ ลองขายคิวปิดทิ้งแล้วก็ เอา Shadow มารีวิวครับ
ออกไป
ขอวาง Guardian ช่วยไว้นิดหนึ่ง
ตอนนี้ไอ้นี้หมดหน้าที่แยะ เออ
ขายทิ้งแล้วก็วางใหม่ดีกว่า
กันหมดหน้าที่ แล้วก็
Shadow ที วี Man Level หนึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
โอเค
ใช้ค่าวางพันสอง
ก็ พอที่จะ จี เอ
การโจมตีก็เป็นอย่างนี้ มันก็จะ
อันนี้เอ่ออันนี้ตี
เอ่อ
N A O E หรือเปล่าครับ
ขาย Guardian แล้วกัน
อันนี้อ่ะฟอนต์เป็นตีเป็น เอ โอ อี
เอ โอ อี ครับ
คือแบบตีตีตีหลายๆตัวได้
จุ๊บจุ๊บโอเค ขอโทษนะครับ เมื่อกี้กด เลเวลสองมันก็จะมีข้างนี้ข้างเดียว เลเวลสามมันก็จะมีตรงนี้ด้วย เลเวลสองใช้เงินอัพพัน หนึ่งไปสองใช้พันแปดสองไปสามใช้สามพัน ใช้สี่เอ้ยสองพันห้าครับ ไม่ได้ดู stat เลยอะ
เฮ้ยมันวางได้อยู่ แอปเกรดแมปเกรดวางได้อยู่
เดี๋ยววางงั้นผมวางรีวิวตรงนี้แล้วกัน
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
stat
ไหวชิวไหวชิว
ดาม damage หนึ่งพัน
ชิวชิว
วงยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า
ชิวชิว ชิวชิว
อัพมา ไม่ได้
นายอัปเกรด เย่
มันอาจผมอาจจะโกงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมแบบ เอออยู่อันนี้ห้า แล้วนี่ก็
น้องหนูว่าเราอย่าเอาแต่เอาว่าแต่ตัว
อัน damage สองพันสองพัน
อยู่
วงยี่ห้า cooldown ศูนย์จุดห้า
เฮ้ยเดี๋ยว โกไนท์มันเปลี่ยนท่า
ครับผม
วิ่งเห็น
ไม่มันท่าเดิม
หน้าเดิมหมู
นี่
เฮ้ยมันจำได้ว่าไม่ได้ท่าเนี้ย
เลเวลสาม damage สองพันวงสามสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า
เดี๋ยวแคทไทเลตพุ่งเข้าฐานแตกกันคือ
สี่พันห้า damage สี่พันห้าคูณ
เดี๋ยวอัพฟอร์ด
ตอนนี้ Shadow ทีวี
เจแป๊บ
Man
ไปเลยฟอร์ดเจ
เวลสี่ damage สี่พันห้า
จีกับโดนท่าจีโดนเลย
วงสามสิบห้าคูณ
นายอัปเกรดน้อง
cooldown ศูนย์จุดสอง หลังจากนี้ผมก็ขอวาง Guardian ช่วยหน่อยนะครับ
อุ้ยตันละอันนี้ไม่ตัน นายอัปเกรดนายอัปเกรดเอ๊ะ
Guardian
นายพูดถูกไหม
ไหนอัปเกรดถูกต้องแล้วครับ
นายอัปเกรดแล้วก็เรียกเฉยๆนายอัปเกรดเฉยๆ
ไหน ไหน ยู ที เอส ก็ได้ครับ
นาย นายอัปเกรดสุดยอด ตีแบบ
เรียกไหนยู
แถมตีแบบเอโออีได้
ที เอสเฉยๆก็ได้ครับน้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกก็ก็คิดว่ามันจะยิงลำแสงแบบ hyper
ไม่เกี่ยว
แต่จริงๆมันแค่พ่นเครื่องเสียงอะ
มันมันมันปล่อยผ่านปืน
คุณทำให้ผมผิดหวังนะอัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมน
แต่มันทำให้น้องรู้สึกว่าชอบนะ โอ้เดี๋ยวมันมีท่าที่ก็มันมีท่าที่มีมีดควักออกมาด้วยเหรอ
ครับผม
ไม่มีใครบอกเลย ทำไมผู้ชมไม่บอกผม
ชิง โอเค หลังจากนี้ก็เก็บตังค์อัพซานต้ายาวๆเลยครับ
ตอนนี้
ตอนนี้น้องผมอยู่ wave ยี่สิบครับ
เดี๋ยว
ผมอยู่ wave ยี่สิบเอ็ด
มัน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 ห่างกันอะเว็บหนึ่ง
เดี๋ยวผม งั้นผมขอตัดไปตอนอัพ
เฮ้
ชาโดว์ขึ้นอีกเวลหนึ่งแล้วกันนะครับ
ยเฮ้ยคุณอะอู้งานมีหลับ
โอเคตอนนี้เราก็ สามารถ ตอนนี้ผมก็มีตังค์พอแล้วนะครับ
เติแล้ว
โอเค อัพตันแล้วก็คูณ damage เจ็ดพันสี่ร้อย cooldown
ห้าตันเย่ โย่
cooldown ศูนย์จุดสอง
ยี่
วงห้าสิบ
ห้า
วงกว้างอยู่นะครับ
ห้า
แต่มันก็แคบอยู่ดี
ยี่ ห้า เว็บสามสิบค่อยปิดออโต้อาชีพ
แต่มันก็ไม่ได้กว้างมากโอ๊ย งั้นอัพ Guardian ตันก่อนเลยนะครับ
หรือว่าให้เว็บสี่สิบ
เป
โอ้
งเจงเจง
เว็บไหนเราควรปิดออโต้อาชีพ
wave เออ wave ที่น้องรู้สึกว่าน้องเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
โอเคแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว น้องอัพแซนต้าตันไปสองตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัว ตัวนี้บอสเจ้าเก่า ขอร้องเถอะผ่านเถอะนะขอร้อง
เกือบ ไม่นะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอเค
เลื่อนรถอยู่ โอ้ ไม่ไม่ ไม่
น้องผมเจอ
น้อง น้องน้องเจอบอสเก่าที่
Flying Duo Buzzsaw Toilet
โอ้ยหลับ
ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่
ได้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 
เพราะฉะนั้นผมจะตัดไป
ขอร้อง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 ผ่านเถอะผ่านเถอะ
ตัดไปก่อนนะครับ ขายคิวปิดกับ
ขอร้อง
ชาร์จตรงนี้ทิ้ง
เย้
แล้วก็เปลี่ยนมาวาง Guardian ตรงนี้
โอ้
โอเค work กว่าเยอะ
เย้
bye
เว็บนี้น้องรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะฐานแปด
ทุกคน ผมควร ผมควรฟาร์มให้ถึง Elite rank rank เจ็ดหรือว่า rank สิบเลยดี
ไม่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  ไม่ผมเห็นว่ามีตัวอะไรจะเข้าฐาน
โอเค โอเค งั้นผมฟาร์มถึง
ไม
rank สิบไปเลยแล้วกัน
่ ไม่นะ
กฎกติกา กติกาของผมก็คือ ผมจะไม่วางตัว ผมจะวางตัวแค่สิบหกตัว เพราะน้องผมวางได้แค่สิบหกตัว แล้วผมก็จะวางแค่ Shadow ทีวี
โอ้เลือดน้องเหลือหนึ่งร้อยแล้วอ่ะ
ผมก็จะวางแต่ Shadow ที วี Man ผม
โอ้เลือดน้องเหลือหนึ่งร้อยแล้ว
เพราะว่า Shadow ถ้าผมใช้ Guardian ผมอาจจะไปได้ถึงเป็นร้อยเวฟ แต่เพราะว่าแบบ
น้องกำลังจะตายแล้วขาน้องเหลือเลือดเหลือแค่หนึ่งร้อย ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
ไม่นะ น้องผมไหว
อืม
ไหวไหมน้อง
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยน้องมี
ไม่
โอกาสเสี่ยงสูงมาก เฮ้ยน้อง งั้น งั้นเรามาสลับ ผมจะลอง งั้นเรามานี้กันไหม
อะไรอ่ะ
สลับกัน
ไม่เอา
สลับจอ
ไม่เอา
เชื่อโก
ไม่เอา
เชื่อโก
ไม่เอา
เชื่อโก
ไม่เอา น้องจะเล่นของตัวเอง
อัพซาต้าแล้ว ตอนนี้ยังไม่ตัน
อืมไม่น่าไหวอ่ะ
ผมให้ข้อเสนอสุด สุดเจ๋งกับน้อง ด้วยการสลับอันนี้กัน น้องเล่นเอาไปวางข้างหลังหมดเลยอะ
แล้วเราเล่นยังไงนี่
น้องเน้นวางแถวแถว ตรงที่โกเดินวงไว้ก็ได้ครับน้อง ตรงนี้
อืม
แถวเนี้ย ดีสุด แถวเนี้ย มันตีมันตีกว้างดี ก็แนะนำนะครับ ฟังคำแนะนำของผมแล้วเอาไปเล่นตามก็ได้นะครับ
พวกนี้มันยืนแย่งหมดแล้วอ่ะน้องวางน้องวางแย่งหมดแล้ว
วาง Spider Clock หมดแล้วเหรอครับ
แย่ง อืม
ไม่เป็นไรหรอก โอ๊ย
หล่าว่าวันนี้แหละที่เราไม่อยากลบคลิป
ตอนนี้ทางด้านผมกำลังชิวๆอยู่
แต่กลางร่างน้องไม่ไม่ดีเลย
ส่วนทางด้านน้องผมอยู่เหรอ วิกฤตสุดๆ
น้องว่าน้องเสียเนี่ยเลยอ่ะ
น้องเสียโอกาสได้ Speaker Repair Drone แน่เลย น้องบอก ไม่เป็นไรหรอก
อืม เมื่อกี้ติดตรงนี้ผมว่ามันอยากจะอ้วกแล้วอ่ะ
น้อง น้องจะอ้วกเหรอ
รู้สึกมันมึนๆนิดนึงอ่ะ
น้องเครียดเหรอ
มันมึนหัว รู้สึกมึนหัวนิดหน่อย อ๋อ
พักก่อนก็ได้น้องเดี๋ยวก็เล่นต่อให้
นอนก็เล่นต่อ ไม่อยากได้อันนี้ ไม่อยากได้ ไม่อยากได้สปีกเกอร์รีแคนอน
น้องก็ปวดฉี่อ่ะก็ขอไปฉี่ก่อนนะ
อือฮะ
ฟังดราม่าจากน้องผม หวังว่าน้องจะไม่ได้ยินนะ ถึงถ้าน้อง คือว่าถ้าน้องผมแพ้อะ ผมก็จะเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องผมวันที่หนึ่งกรกฎาคม เงียบๆไว้นะครับทุกคนอย่าไปบอกน้องผมนะ
ฝากไว้ด้วย
ทุกคนผมมีอะไรจะบอก ถ้าน้องผมชนะผมก็แจกตัวอยู่ดีครับ โอ๊ย แจกตัวสปีกเกอร์รีแพร์โดนหยอกเล่ล้อเล่น ผมก็แจกตัวอยู่แจกตัว เอ่ม ชาโดโอเคใช่ ผมก็แจกชาโดทีวี ประมาณสี่ร้อยเจมได้อยู่ มั้ง ผมไปดึงมาในราคา ผมไปสอยไปดึงมาหกร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ อืม มาเล่นให้น้องกัน โอ๊ย อย่าบอกนะว่าน้องไม่ได้อัพตัวเลยอะ อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ยัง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 รอดอยู่เนาะ
อ้าวชื่อของคนไม่บอก ชื่อชื่อแล้ว
โอ้โอ โอ้โอโอ้โอ น้องไม่กดโดนอะไรเนี่ยเฟิร์ส ก็รู้เหตุผลที่ทำไมน้องไม่ น้องไม่อันนี้แหละ น้องไม่ น้องวางวางอัพไม่ตัน
ไม่ต้องไม่พอนี่
ก็ว่าน้องควรอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ขอแต่ว่าเสียตัวอยู่ดี
อุ้ย เฮ้ยก็ลืมไปว่าน้องไม่มีสติ๊กน้องไม่มี โอ๊ยทำไงดี โอ้โห น้อง ฝั่งน้องว่าหนักแล้วใช่ไหมก็หนักกว่า
ตัวไม่น่าไหว
ไม่เป็นไรหรอก
แต่มันไม่เป็นไรหรอกถ้าฐานแตกก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่มี ของนั้นอยู่แล้ว
อ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยแลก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  เครื่องน้องผมนะไม่ใช่เครื่องผม แต่ก็แหลกจริงแหละโอ้ย ชาโด การเดียน การเดียน ชาโดอ่ะ
หาก็แตกก่อนเหรอ
อ่า ดูว่าใครไปได้ไกลกว่ากันครับ
หกสิบห้าสองสี่สิบเก้า
อุ๊ยขอโทษเดี๋ยวก็เล่น โอเคขอหยุดก่อนนะ ตอนนี้น้องผมเศร้ามากๆที่ ที่แพ้ และ ไม่ได้ปีเกอร์ริเพโดน เฮ้ย ผมไม่คิดว่าน้องจะแพ้ เอ้ย นึกว่าน้องผมจะชนะผมได้หรือเสมอได้ ถ้าน้องผมไปได้เวฟหกสิบห้านะ ได้ไปแล้ว
มึนหัว
ผมเสียใจเสียดายมากเลยอะ เสียดายที่น้องแพ้ ผมจะให้ของปลอบใจ น้องผมก่อนแล้วกัน พักก่อนน้อง แฟนดอรัม ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ผมแค่ดูเล่นเฉยๆครับ
อ้าว
น้องผมห่อเหี่ยวมาก <laughs> เอิ่ม นี่ เอ้น้องมีร้านเธอกีหรือเปล่า โอเคไม่มี น้อง มาดูก่อนว่าน้องได้อะไร น้อง มาดูก่อน มาดูก่อน
น้องจะปิดประตู อืมอะไร
ลาเทอร์กีสปีเกอร์แมน
อือฮึขอบคุณครับ
ตัวรีเจนวัวสองร้อย gem กับหนึ่งร้อยเก้า gem
ขอบคุณครับ
ของปลอบใจ เสียใจด้วยนะที่น้องแพ้
รู้ว่าไม่เจอคนดู
ไม่ต้องก็ได้น้อง เก็บไว้เล่นเถอะ มันดี เก็บสะสมไว้เถอะครับน้อง โอเค
โอ้ฉันแบบแรงด้วย
ครับ โอเคทุกคนผม เดี๋ยว น้องผมต้องดีใจแน่ที่ถ้า ถ้ารู้ว่าจะได้ Speaker Repair Drone เป็นของขวัญวันเกิด เอาจริงๆผมก็ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าน้องผมไปแล้วคือไฮเปอร์นะครับ แต่ ทุกคนก็ไม่ต้องงอนนะแบบ ทุกคนก็คงแบบ โอ้ก๊อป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 ช่องรอนดีมาหรือเปล่าเนี่ย ผมบอกว่าผมได้แรงบันดาล ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ผมได้แรงบันดาลใจมาผมไม่ได้ก๊อปครับ เห็นน้องเศร้าพี่ก็เศร้า โอเค ทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ชื่อไว้ได้นะครับ บอกเหตุผลนะว่า เอ้ย ไม่ดีกว่า ไม่ต้องก็ได้ครับ พิมพ์พูดคุยกับผมหน่อยก็ได้นะครับ ผมจะได้ ไม่เหงา ส่งของมาให้ผมบ้างก็ได้นะ ชื่อผมนี่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยสวัสดีครับ บ๊ายบาย